เจาะลึกมหากาพย์หุ้นมอนะครับที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงอยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยได้ปรับตัวลดลงนะครับกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าราคาเนี่ยติดฟลอร์สองวันติดเลยนะครับทำให้สองวันเนี่ยราคาเนี่ยลดลงไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ได้หยิบเอาข่าวนะครับจากเว็บไซต์นะครับของฐานเศรษฐกิจมาคุยกันนะครับผมซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมเพียงแค่นำข่าวมาเล่าให้ฟังเท่านั้นนะครับผมไม่ได้บอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นข้อเท็จจริงหรือว่าเป็นอะไรต่างๆนะครับนักลงทุนจะต้องนำไปหาข้อมูลต่อแล้วก็นำไปพิจารณาต่อด้วยตัวเองนะครับว่าหุ้นเนี่ยควรที่จะซื้อถือหรือว่าขายนะครับคลิปนี้ไม่ใช่การแนะนำในการลงทุนนะครับผมเรามาเริ่มกันที่พาดหัวก่อนเลยนะครับว่าเบื้องลึกมหากาพย์หุ้นมอแล้วก็ตัวละครลับนะครับตรงนี้เนี่ยก็ที่มาเป็นยังไงเนี่ยเรามาดูกันเลยนะครับผมหากจะพูดถึงด้านมืดของตลาดทุนเนี่ยชั่วโมงนี้ก็ต้องยกให้กับหุ้นมอเลยนะครับเพราะว่าบริษัทมอรีเทิร์นจำกัดมหาชนหรือว่าที่นักลงทุนเนี่ยมักจะเรียกกันว่าหุ้นมอรีเทิร์นเพราะว่าผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยก็ชื่อว่าคุณอมฤตกล่อมจิตเจริญหรือว่าเฮียมอนั่นเองโดยเบื้องต้นนะครับบริษัทมอรีเทิร์นเนี่ยในอดีตเนี่ยเขาเคยมีชื่อว่าบริษัท ดี เอ็น เอ สองพันสอง จำกัดมหาชนหรือว่าตัวย่อในตลาดหลักทรัพย์ว่า ดี เอ็น เอ นะครับผมโดยหุ้น ดี เอ็น เอ หรือว่าหุ้นมอเนี่ยในอดีตปี สองห้าหกหนึ่ง ก็เคยมีข่าวฉาวนะครับเกี่ยวกับคดีฉ้อโกงเงินดิจิตอลหรือว่า บิตคอยน์ นั่นเองคิดเป็นเงินเนี่ยมูลค่าประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทเลยนะครับผมจากนักลงทุนชาวฟินแลนด์ตรงนี้เนี่ยก็เกิดเป็นประเด็นที่ถกเถียงนะครับซึ่งทำให้ตอนนั้นเนี่ยราคาหุ้นมอเนี่ยก็ได้ปรับจากราคา สองจุดสี่ บาทนะครับหรือว่า สองบาทสี่สิบ ลงไปอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทเลยนะครับผมก็ลงไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในช่วงนั้นเนี่ยซึ่งก็ประจวบเหมาะกับช่วงที่เกิดโควิดพอดีนะครับผมก็เป็นปัจจัยกระตุ้นที่ยิ่งทำให้หุ้นเนี่ยปรับลดราคาลงไปอีกนะครับผม ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คือบริษัทมอเนี่ยเขามีทรัพย์สินนะครับกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะครับผมแล้วก็มีหนี้สินอยู่ที่ สามร้อย ล้านแต่ว่าประเด็นเนี่ยอยู่ที่มีเงินสดแค่ สิบแปด ล้านเท่านั้นนะครับผมโดย สาม ปีย้อนหลังเนี่ยงบการเงินของบริษัทมอไม่เคยมีรายได้เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทเลยนะครับผมก็นับว่าเป็นบริษัทกลุ่มที่มีรายได้น้อยที่สุดในตลาดหลักทรัพย์นะครับด้วยมูลค่า book value เนี่ยเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง บาทต่อหุ้นเท่านั้นเองซึ่งถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับผม book value ที่ ศูนย์จุดสองสอง นะครับหรือว่ามีส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ล้านเทียบกับ Market Cap อยู่ที่เฉียด หนึ่งหมื่น ล้านเนี่ยถือว่าเป็นสัดส่วนที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยนะครับผมซึ่งข้อสังเกตเกี่ยวกับทรัพย์สินนะครับของบริษัทนะครับนั่นก็คือบริษัทเนี่ยได้พลิกมามีกำไรในปี สองห้าหกสี่ หรือว่าปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทนะครับจากการรับหุ้นแทนการชำระด้วยเงินสดโดยกำไรที่ผิดหูผิดตาเนี่ยก็ที่ปรึกษาการเงินเนี่ยก็ให้ความเห็นนะครับว่าเป็นกำไรที่สูงเกินจริงนะครับผม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหุ้น MORE เนี่ยก็ได้ปรับขึ้นนะครับจากจุดต่ำสุดที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาท ในเดือนตุลาคมปี สองห้าหกสาม หรือว่าช่วงโควิดในช่วงปลายปีเนี่ยก็ได้ขึ้นมาราคาถึงเกือบ สาม บาทเลยนะครับในเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะครับ สองห้าหกห้า นะครับแล้วก็ถูกทุบลงมา สอง ฟลอร์นะครับจนราคาเนี่ยลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด บาทนะครับผมภายใน สอง วันเท่านั้นเองก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าแสดงความเสียใจนะครับสำหรับนักลงทุนหรือว่าเทรดเดอร์ที่เข้ามาเก็งกำไรหุ้นตัวนี้แล้วก็ไม่ได้ cut loss หรือว่ายังติดดอยอยู่ด้านบนนะครับผมเรามาดูกราฟกันหน่อยดีกว่าว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ถือตัวนี้หรือเข้าไปเล่นตัวนี้เราสมควรที่จะโดนจริงๆไหมหรือว่ามันมีสัญญาณอะไรที่เราควรที่จะออกไปก่อนควรที่จะ cut loss ไปก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็ได้หยิบกราฟมาให้ดูนะครับว่าในวันที่เกิดเรื่องหรือว่าวันแรกเนี่ยวันพฤหัสเนี่ยราคาหุ้นเขามีการเปิดเปิดกระโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับผมด้วยปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าแท่งต่อมาเนี่ยใน time frame สามสิบ นาทีเนี่ยก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยถูกทุบลงมาจนหลุดบริเวณแนวรับโซนนี้นะครับผมซึ่งในเชิงของเทคนิคแล้วเนี่ยการที่ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นเปิดกระโดดขึ้นไปแล้วยืนไม่อยู่แล้วพอเขาโดนทุบกลับมาเข้ามาในโซนแล้วโดนทุบหลุดแนวรับลงมาอีกเนี่ยจุดนี้นะครับแถวแถว สองจุดหกสี่ เนี่ยเป็นจุดที่ควรจะตัดขาดทุนออกไปแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครที่มีความรู้เรื่องของการใช้กราฟเทคนิคเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมนักเรียนของผมเนี่ยบางคนก็มีถือหุ้นตัวนี้อยู่นะครับซึ่งผมก็ได้บอกกับเขาไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับผมว่าจุดระวังเนี่ยที่ต้องหุ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าย่อลงมาเนี่ยควรจะไม่หลุดเท่าไหร่นะครับผมซึ่งผมก็ได้ให้ deadline ไว้นะครับว่าจุดที่ยังไงก็ห้ามเลยเนี่ยแนวรับสุดท้ายเนี่ยคือแถวแถว สองจุดสามแปด นั่นเองว่าบริเวณนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าหุ้นเนี่ยมีการย่อลงมาเนี่ยควรจะรับอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเขาหลุดตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าการทำ trend line แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดลงไปแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมเพราะว่าหุ้นเนี่ยก็มีข่าวร้ายเข้ามาแล้วก็มีแรงเทขายลงมาจนติดฟลอร์เลยนะครับผมถ้าหากว่าเราไปดู time frame day เนี่ยก็จะเห็นว่าหุ้นเนี่ยมักจะทำพฤติกรรมที่เรียกว่าชอบเอ่อให้บรรดาเทรดเดอร์เนี่ยตายใจก่อนก็คือชอบทุบลงมาให้มีไส้เบลยาวแบบนี้แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาสุดท้ายเนี่ยก็กลับขึ้นมานะครับผมพอมีไส้ยาวๆก็กระชากกลับขึ้นมาพอมีไส้ยาวๆก็กระชากกลับขึ้นมาแล้วก็ break high ไปด้วยทำให้นักลงทุนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะติดอยู่กับภาพนี้นะครับว่าหุ้นเนี่ยมีการทุบแรงแล้วเดี๋ยวก็ดึงกลับเดี๋ยวก็ดึงกลับแต่สุดท้ายเนี่ยพอหุ้นเนี่ยถูกทุบจริงๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขายได้ทันนะครับผมเพราะว่าไปติดกับภาพเดิมๆว่าเขาทุบแล้วจะชอบดึงกลับแบบนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนักลงทุนเนี่ยก็คือการหาความรู้ให้มากนะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้ในเรื่องของการดูพื้นฐานการดูกำไรขาดทุนของกิจการนะครับรวมไปถึงการใช้เทคนิคต่างๆนะครับซึ่งในคลาส อาร์ เอ็ม ซี ของผมเนี่ยก็มีสอนอยู่ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมคลิปนี้ผมก็นำมาคุยกันสั้นๆนะครับผมนำข่าวมาเล่าให้ฟังนะครับอัปเดตกับเพื่อนนักลงทุนนะครับก็ถ้าหากว่าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็คลิปหน้าเราก็จะมาได้คุยกันนะครับถึงเทคนิคการลงทุนดีๆต่างๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ